สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็จะพาทุกคนนะครับไปติดตามนักตบสาวไทยก่อนการแข่งขันอาเซียนกรังด์ปรีนะครับซึ่งสาวไทยนะครับแพ้เวียดนามในนัดกระชับมิตรนะครับในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเมื่อวานนี้ไทยมีแมตช์กระชับมิตรกับเวียดนามณสนามกีฬาที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนั่นก็คือสนามที่เวียดนามได้ฝึกซ้อมเป็นประจำนะครับ ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราพลาดท่าเสียเซตให้กับเวียดนามนะครับแพ้ไป สองต่อสาม เซตนะครับด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ เก้าต่อสิบห้า นะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับทัพนักตบลูกยางสาวไทยก็ใช้ผู้เล่นในชุด B ในการลงแข่งขันนัดอุ่นเครื่อง หรือว่าหลายๆท่าน พูดมานะครับนัดกระชับมิตรกับเวียดนามในครั้งนี้ ผู้เล่นชุด B นะครับก็ได้แก่มือเซตสิริมามานกิจนะครับณัฐนิชาใจแสน ธนัชชาสุขสด ทิชากรบุญเลิศ กนิกาธิปโชติ และใช้เป็นโค้ชชำนาญดอกไม้กับโค้ชวรรณาบัวแก้วคุมทีมนะครับ ซึ่งในการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องนะครับทำให้เห็นว่า เวียดนามมีการพัฒนาการที่ดีขึ้น ซึ่งมีการพัฒนาและ เป็นโอกาสดีนะครับที่ทั้งสองทีมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมเวียดนามเนี่ยจะได้แลกเปลี่ยนเทคนิคกลยุทธ์กัน ซึ่งนะครับพอ เวียดนามชนะสาวไทยในนัดอุ่นเครื่องทางสื่อของเวียดนามก็ได้ลงข่าวว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจที่นักตบสาวเวียดนามนะครับสามารถเอาชนะนักตบสาวไทยได้นะครับก็ถือว่า ในนัดกระชับมิตรหรือว่านัดอุ่นเครื่องเนี่ย สาวไทยก็พ่ายไปสองต่อสามเซตเดี๋ยวรอดูการแข่งขันเพราะว่านะครับอันนี้เราใช้ชุด B แล้วก็ชุดผสมนะครับเดี๋ยวเราไปแข่งขันเจอกันจริงๆนะครับในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับของเราก็จะเริ่มแข่งขันนะครับวันที่เก้านะครับซึ่งเราจะพบกับฟิลิปปินส์ก่อน นะครับก็ต้องรอดูผลงานกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ